พี่น้ำตาจะไหลนะพูดตรงๆเห็นซันตั้งแต่เด็กไม่คิดว่าวันหนึ่งซันจะลงมาเป็นชุดใหญ่แล้วซันก็เล่นได้ดีมากๆเลยยังไงเซอร์ไพรส์ไหมครับมีชื่อวันนี้
ก็เซอร์ไพรส์มาก ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะเป็นแค่ตัวสำรองด้วย แต่แต่พอมาถึงก็ได้รับโอกาสก็ก็ขอบคุณมากสำหรับโอกาส
ครับครับแล้วพอใจฟอร์มตัวเองไหมครับ
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับ ยังมีจังหวะที่เสียบอลง่าย หรือว่าจบสกอร์ยังยังโอกาสเยอะ แต่ว่ายังยังไม่เป็นสกอร์อะไรเงี้ยก็พยายามปรับกันต่อไป
สิบแปดปีมันไม่ได้เกี่ยวเลยเนาะถ้ามองกันจริงๆนะฮะคืออายุน้อยกว่าคนอื่นแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วมันมันไม่ใช่นะ
ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยพี่ร่วมทีมเพราะว่าเขาเขาก็เป็นเขาเรียกว่าช่วยผลักดันเราในไปในทางที่แบบให้ให้เราผ่อนคลายมากที่สุดในสนามเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพี่เพื่อนร่วมทีมด้วย
ครับครับพี่มีความรู้สึกว่าซันเล่นดีกว่าตอนเล่นทีมชาติอีกนะวันนี้กาม่าก็มานั่งดูแล้วก็ดูจะแบบเชียร์กรวิทย์ออกนอกหน้าเหมือนกันนะฮะกาม่ารู้สึกยังไงครับว่าเหมือนเล่นเล่นนัดแรกตัวจริงของ เอส ซี จี เมืองทองอย่างเป็นทางการแล้วก็เล่นแบบโอเคเลยอะ
ก็ดีใจฮะ แล้วก็ผลงานของผมไม่ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเอาเอาแบบทีมได้รับชัยชนะก็ก็ก็โอเคแล้วครับ
ครับผมอ่ะฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับ
ก็ฝากติดตามเชียร์ผมแล้วก็ เอส ซี จี เมืองทองไปทุกๆแมตช์อะไรอย่างเงี้ย